สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Open Box ของ Seelenreise Tarot นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฉบับนะคะที่ ซื้อไพ่จากประเทศเยอรมันเนาะ ที่ตั้งใจซื้อเนี่ยเพราะว่าบอกเลยว่าชอบหน้าไพ่ของเขามากๆ มากๆ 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 นี่เปิดมาใต้กล่องจะเป็นอย่างนี้นะ เออ อันนี้เป็นด้านข้างจะเป็นขอบข้างนะคะ ขอบสีทอง เห็นไหมเอ่ย เห็น มา คือบอกเลยว่าดูรีวิวไม่เกินสองวินาทีค่ะ ต้องรีบซื้อเพราะว่าสีสันของเขาสวยมากเลย อันนี้เป็น ไกด์บุ๊กของเขาเนาะ ก็จะเป็นทากาวขอบสันนะคะ ข้างในเป็นสีสีนะ สวยมากเลย มา ข้างในก็จะเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้โชว์ไปแล้วเนาะ ก็เป็นรูปแบบว่า วัฏจักรดวงจันทร์ของชาวแม่มดนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ กล่องก็จะมี ความเป็นกระดาษเคลือบแมทแข็ง ก็สามารถแบบว่าเก็บได้ดีนะ ป้องกันน้ำได้ด้วย อ่า อันนี้ก็จะเป็นลักษณะหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้ว่าเห็นไหมเอ่ย โอเค เนี่ยค่ะ ข้างๆก็จะเป็นขอบทองเนาะ เมื่อกี้ที่โชว์ไปแล้ว ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะนี้อะค่ะ วัฏจักรดวงจันทร์ของชาวแม่มดนะ สามารถอ่านไพ่กลับหัวได้นะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาไพ่เป็นยังไง คือบอกเลยว่า คือไพ่มันจะมีความเป็นวินเทจ สีชมพู นุดนูด แล้วก็สีสันสวยงามมากเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นคุ้มค่าแก่การซื้อเก็บมากๆเลยนะคะ เออ ใบแรกเลยก็จะเป็นนี่ The Fool สวยเนาะ ใบที่สอง Magician ใบที่สาม High Priestess ก็คือจะเป็นไพ่แบบ High Priestess นี่ Empress สวยเนาะ คือด้วยโทนสี Earth Tone ด้วย แล้วแบบสี nude tone ด้วย คือเข้ากันดีดีเลย คือเปิดทุกหน้าฟินทุกหน้าเลยพูดจริง อันนี้ The Lovers Chariot Chariot ภาพของเขามีพลังมากเลยเนาะ ดูสิ ดูนะ โอเค Strength Strength ของเขาก็ดี อันนี้ Hermit นี่ Wheel of Fortune Judgment นี่ Justice ขออภัยค่ะ นี่ Justice อันนี้ Hangman สวยมากเลย นี่ Death อันนี้ Temperance นี่ Devil นี่ The Tower Star คือแสงที่ห้องเรียนตอนนี้กำลังสว่างมากเลยเนาะ อาจจะต้องถือเอียงๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้เห็นภาพดีเทลชัดเนาะ อันนี้ The Moon สวยมาก อันนี้เห็นชัดมากเลย The Sun คือเขาจะวาดภาพแสดงออกมาถึงความงามของผู้หญิงแต่ละคนออกมาได้อย่างสวยจริงๆอะค่ะ อืม อันนี้ก็ The World มาดูสิ จับได้ไหม จับได้ โอเค Good นี่คทา ชอบมากเลย สามคทาคือการออกเดินทาง มองไปถึงอนาคต เขาก็สื่อความหมายตามสไตล์ของเขาได้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่อ่านง่ายทีเดียวเชียวนะ สี่คทา ห้าคทา หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กถือคทา นักรบ ราชินีถือคทา แล้วก็กษัตริย์ นี่ One Ace of Cup Two of Cups Three of Cups Four of Cups หน้าไพ่บางไพ่เนี่ยอาจจะไม่สามารถเข้าใจได้อิริยาบถแรกของการตีความหมายของไพ่เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดใครที่ยังไม่มี พื้นฐานในการอ่านไพ่ที่ดีก็สามารถที่จะศึกษาคู่มือก่อนการทำการอ่านไพ่ได้อย่างจริงๆจังๆนะคะ มา Six of Cups Ten of Cups ก็จะมีความแบบ เนาะสีสันสวยงาม สีของเขาจะเบาๆอะค่ะ ไม่ได้เข้มอะไรมากมาย แล้วเป็นภาพและเป็นพลังงานที่เบาอ่านสบายตานะ อืม นี่ราชินี แล้วก็ราชา เหมือนแบบความเป็นราชาและราชินีเนาะเขาก็จะมีความเข้มของภาพมาหน่อยนึง ความเข้มของสีมาหน่อยนึง เพื่อให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มันมีความเข้มข้นของพลังงานเพิ่มขึ้นนะ นอกนั้นเขาก็จะวาดภาพออกมาด้วยพลังงานที่เบาๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Ace of Swords Two คิดดูสิ ภาพหลายๆภาพสีอ่อนจนลินต้องทะแยงไพ่อะค่ะเพื่อให้เห็นทุกดีเทลเนาะ นี่สามดาบค่ะ นี่สี่ดาบ ห้าดาบ หกดาบ เจ็ดดาบ แปดดาบ เก้าดาบ สิบดาบ เนี่ยค่ะ พอความหมายในเชิงที่ไม่ดีของเขาก็จะมีความเป็นสีดำเนาะ ให้มันดูมีความแบบขมุกขมัวทางด้านอารมณ์ นี่แบบ Sword เด็ก เมื่อกี้เด็กถือดาบเนาะ นี่ก็แบบอัศวินถือดาบก็จะมีเปลี่ยนจากเล่นตุ๊กตาเล็กๆ ก็กลายมาเป็นเล่นหมากรุกนะ เนี่ย อ่านหนังสือเล็กๆมาเป็นเล่นหมากรุก นี่ราชินีถือดาบ สาวเพรียวจะสาวเพรียว working woman ตรงตามความหมายของไพ่นะคะ อืม ต่อไปก็ถือเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญ เก้าเหรียญ สิบเหรียญ เด็กถือเหรียญ นักธุรกิจ ราชินีถือเหรียญ และสุดท้ายก็ราชา เป็นไงบ้างคะกับการรีวิวไพ่ของลินเมื่อกี้ Seelenreise Tarot นะ ไพ่สำหรับนี้เป็นลินซื้อมาจากประเทศเยอรมนีเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะหน้าไพ่เป็นภาษาเยอรมันนะคะ ลินไม่แน่ใจนะว่ามีไพ่สำหรับนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยไหม อยากจะบอกว่าถ้าเกิดมีเนี่ย หรือว่าพี่ๆคนไหนไปพบเจอที่ไหนบอกเลยว่าควรค่าแก่การสะสมมากเลยค่ะ ด้วยทั้งสีไพ่ หน้าไพ่ สไตล์พลังงานของไพ่บอกเลยอ่านง่าย แล้วก็เข้าใจง่ายมากเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามชมรับฟัง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลินนะคะ อยากให้พี่ๆนะคะช่วยกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็เพื่อเป็นการติดต่อปฏิสัมพันธ์กับลินเนาะ ถ้าอยากให้ลินเนี่ย ติชมอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ใต้ได้ล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่าน ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ